และทำไมพ่อถึงไม่บอกฉันก่อนล่ะ ฉันจะได้เตรียมตัวต้อนรับไอ้คนที่กลับมาตายรัง มั่นอกมั่นใจออกจากบ้านไปทำงานที่กรุงเทพตั้งหลายปี แต่ดูสภาพการแต่งตัวสิอย่างกับพนักงานโรงงาน
นี่
พี่จะมีปัญญาเหรอ คนอย่างพี่อ่ะ แค่ตังกินข้าวยังไม่พอเลยมั้ง
โหเหลือเราคนเดียวแล้วเหรอเนี่ย เมื่อไหร่ลุงจะมาวะ ฮ่า
เออ นี่ก็ได้เวลาที่รถมันมาถึงแล้วดีกว่า ป่านนี้คงมาแล้วมั้ง ไอ้บอส
เอ้า ลุงสวัสดีครับ
เออสวัสดีสวัสดี
โอ้โหขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์มารับผมนี่ผมคิดว่าต้องนั่งตุ๊กๆเข้าไปในบ้านซะแล้วอะ
อืมหลานรักก็กลับบ้านมันทั้งทีเนี่ย
อ๋อ
จะต้องไปเสียเงินเสียทองเหมารถทำไมฮะ นี่ข้ามารับเองเลยจะดีกว่า
อ่าดีครับนั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับผมคิดถึงบ้านจะแย่แล้วครับลุง
<laughs> ไปสิไปรถก็จอดอยู่นู้นน่ะไป
ไปครับ ไปครับ นำเลยครับ
เออเข้ามาก่อนเลยไหม
อ๋อ
ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
ครับ เอ้ย ไม่ได้มาตั้งนาน
คิดถึงบ้านละสิ
ใช่ครับ
ดูจากตาเองดูออกเลยนะ เอออ้าวกำพัดเอาน้ำมากินหน่อยมา เออเออแล้ว อยู่กรุงเทพนะเองทำงานอะไรอ่ะ
เออ คือตอนนี้ผมกำลังทำ
อ๋อ นึกว่าใครมา ที่แท้ก็หลานชายคนเก่งของพ่อนี่เอง
อ้าวว่าไงนะพัดสบายดีไหม
ชีวิตฉันน่ะสบายดีอยู่แล้ว ว่าแต่พี่เหอะ ชีวิตไม่สบายเหรอ ถึงได้กลับมาบ้านได้อะ
พัด
และทำไมพ่อถึงไม่บอกฉันก่อนล่ะ ว่าพี่บอสคนเก่งจะกลับมาบ้าน ฉันจะได้เตรียมตัวต้อนรับไอ้คนที่กลับมาตายรัง
อืม เหนียงพัด เองจะอคติกับเจ้าบอสไปถึงไหนฮะ นี่ตั้งแต่เด็กถึงจนโตเนี่ยนะข้ายังไม่เคยเองสองคนเนี่ย ญาติดีกันสักครั้งหนึ่งเลย
ก็ฉันไม่อยากจะไปญาติดีกับคนไม่มีน้ำยาแบบนี้ไง ทำอะไรก็จน จนได้กลับมาบ้านนี่ไง
นี่มันจะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะพัดหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
ทำไม ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ แหม มั่นอกมั่นใจออกจากบ้านไปทำงานที่กรุงเทพตั้งหลายปี แต่ดูสภาพการแต่งตัวสิ อย่างกับพนักงานโรงงาน
นี่พัด
เอาละเอาละละ เองสองคนเนี่ยแยกย้ายกันไปเลยนะ นี่เจ้าบอสเองก็ไปอาบน้ำแบบใต้มันสบายตัวไป ส่วนนางพัดเองก็ห้องเองไปเลยไป
ปกป้องกันเข้าไป เก๋แค่ลูกของน้องชายที่ตายก่อนวัยอันควร
นางพัดเข้าห้องไปเลย เออนี่ เองอย่าไปถือสาอะไรมาเลยนะ
ครับลุง ผมจะพยายามครับ
อืม ไปกินน้ำก่อนไป
นี่นี่มัน บินค้างค่าน้ำค่าไฟนี่ ทำไมพัดไม่เอาไปจ่ายอะ เดี๋ยวไฟน้ำก็โดนตัดหมด พัด พัดอยู่ไหนอ่ะมาหาพี่หน่อยพัด
โอ๊ยจะตะโกนเรียกอะไรนักหนา มีอะไร
นี่อะไร บินค่าน้ำค่าไฟ ค้างตั้งหลายเดือนทำไมไม่รู้จักเอาไปจ่ายอ่ะ
นี่พี่ไม่ต้องมายุ่งหรอก นี่มันบ้านของฉัน ไม่ใช่บ้านของพี่ และจำเอาไว้เลยนะ พี่ไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้แล้วนะ
ที่ฉันเตือนอ่ะฉันเตือนด้วยความหวังดีนะ งานการแกก็มีทำอ่ะทำไมไม่รู้จักรับผิดชอบ ค่าใช้จ่ายภายในบ้านบ้างอ่ะ
นี่พี่บอส พี่อ่ะเป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องฉัน ไม่ใช่พี่ชายแท้ๆซะหน่อย ไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอน ฉันไม่ชอบ
นี่ถ้าแกไม่จ่ายเดี๋ยวฉันจะเอาไปจ่ายเอง
ฮะ อะไรนะ คือเมื่อกี้ฉันได้ยินไม่ผิดใช่ปะ พี่บอกว่าจะเอาบิลค่าน้ำค่าไฟไปจ่ายเอง
ใช่
แต่รวมกันเนี่ยทั้งหมดก็เกือบหมื่น พี่จะมีปัญญาเหรอ คนอย่างพี่อ่ะ แค่ตังกินข้าวยังไม่พอเลยมั้ง
ฉันบอกว่าฉันไปจ่ายก็คือไปจ่าย เอาบิลมานี่
เอาไปเลย ถ้าอยากจ่ายนะก็เชิญ แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้เอาไปบอกพ่อได้ว่าฉันเป็นคนจ่าย นี่ หน้าจออะไรอ่ะ มีตัวเลขเต็มไปหมดเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าพี่บอสมันก็เล่นเว็บพนันน่ะ ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองจริงเลย
โอ้ย ทำไมข้างนอกมันร้อนงี้วะวันนี้ โอ้ย หึ นี่ มัน ใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟนี่หว่า เออแล้วใครเป็นคนมาจ่ายวะเนี่ยสงสัยจะเป็น
หนูเองแหละพ่อ หนูอะเป็นคนจ่าย ทำไม คิดว่าไอ้หลานชายคนเก่งจะเป็นคนจ่ายหรือไง
เออนี่และเองไปเอาเงินเยอะแยะแบบนี้มาจากไหนล่ะฮะ
ก็เงินเดือนหนูออกก็เลยแบ่งมาจ่ายให้ไง นี่ถึงหนูอ่ะจะเป็นคนใช้เงินเก่งเนี่ย แต่ว่าหนูก็มีความรับผิดชอบนะพ่อ
เออเองคิดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะแต่ยังไงอ่ะข้าก็ยังคิดว่าไอ้บอสอ่ะมันจะเป็นคนจ่ายมากกว่า
พ่อ นี่ถามจริงนะ พ่อคิดได้ยังไงว่าคนอย่างพี่บอสเนี่ยจะมีเงินเป็นหมื่นๆ ดูจากสภาพเมื่อวานก่อนที่มันมาหาเราอะอย่างกับพวกแบบไม่มีงานทำอะเผลอๆนะมาเกาะเราสองคนด้วยซ้ำ
เอาเถอะเจ้าพัด ไอ้เรื่องเกาะเราเนี่ย มันไม่มีปัญหาอะไรหรอก เพราะว่าเจ้าบอสมันไม่เป็นคนนิสัยแบบนั้นแน่ ข้าเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กข้ารู้
พ่อกับข่าวข้างอย่างเดียว
เออ เก็บเก็บไปเอาไปเก็บ
ใส่กรอบไปเลยไหมเนี่ย
อ่า เลี่ยมทองด้วยนะ
ได้
เฮ้ย นี่มันโทรศัพท์ลุงป๋องนี่ สงสัยออกไปข้างนอกแล้วลืมแน่เลย มีธุระสำคัญอะไรหรือเปล่า ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ ขอสายคุณลุงป๋องหน่อยครับ
เอ่อลุงป๋องไม่อยู่อะครับ แต่ผมเป็นหลานของลุงป๋องครับมีอะไรฝากไว้ได้เลยนะครับ
อ๋อ ได้ครับ คือผมโทรมาจากธนาคารนะครับ ผมจะแจ้งว่าคุณลุงเนี่ยขาดส่งดอกเบี้ยที่เอาบ้านมาจำนองแล้วนะครับ
ฮะ บ้านจำนอง
ใช่ครับ คุณลุงป๋องเนี่ยแกเอาบ้านมาจำนองครับ แล้วก็ขาดส่งดอกเบี้ยมาสามเดือนแล้วครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเดือนนี้ไม่ส่งดอก ผมจำเป็นต้องยึดบ้านนะครับ
เออครับครับ
เป็นไง อ้าว นี่โทรศัพท์ลุงนี่หว่า เออใช่จริงด้วย
นี่
เออ เป็นไรเปล่าวะบอสวันนี้ทำไมดูเครียดๆนะฮะ
ลุงมีอะไรจะบอกผมไหม
พ่อวันนี้มีอะไรกินบ้างอะ
เออเหมือนเดิมมาลูกแกงจืดไข่เจียวเดี๋ยวพ่อไปยกมาให้
นี่ลุง สรุปลุงยังไม่บอกผมเลยนะว่าลุงมีอะไรจะบอกผมไหม
เออ ข้าไม่มีอะไรจะพูดกับเองหรอกไม่มีไม่มี
วันนี้มีคนที่ธนาคารโทรมา เขาบอกว่าลุงเอาบ้านไปจำนองไว้ และขาดส่งดอกเบี้ยมาสามเดือนแล้ว และเขากำลังจะมายึดบ้าน ทำไมลุงไม่คิดจะบอกเรื่องนี้กับผมบ้างอะ
แล้วทำไมพ่อต้องบอกพี่ด้วยอ่ะก็ในไว้ที่บ้านหลังเนี้ยมันเป็นชื่อพ่อ และอีกอย่างนะคนแบบพี่อ่ะบอกไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้วนี่
ทำไม คนแบบฉันมันทำไมฮะพัด
ก็มันกระจอกไง โถถ้าเกิดว่าไปทำงานประสบความสำเร็จอยู่ที่กรุงเทพอ่ะก็คงไม่ต้องกลับมาตายรังอยู่ที่บ้านหรอกมั้ง ฉันจะบอกอะไรให้นะฉันรู้หมดแหละว่าพี่อยู่กรุงเทพอ่ะก็อยู่แค่ห้องเช่า ยังต้องนั่งรถเมล์ไปทำงานอยู่เลย
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะพัดแกดูถูกฉันมากเกินไปแล้ว
ทำไมทำไมฉันจะดูถูกไม่ได้ก็ในเมื่อที่คนอย่างพี่มันจน แล้วไม่ได้จนธรรมดาด้วยนะจนมากจนตรอกจนต้องมาเกาะฉันกับพ่อกินยังไงล่ะ
นี่พัด
อย่านะอย่าอย่าทำอะไรไอ้พัดมันนะ ข้าขอร้องล่ะ งั้นเดี๋ยว ข้าจะบอกความจริงทั้งหมดเอง
ไม่ต้องบอกอะไรทั้งนั้นแหละพ่อ
นี่เมื่อเรื่องมันถึงขนาดนี้แล้วนะ พ่อคงต้องเล่าความจริงทั้งหมดแล้วนะลูก คืออย่างนี้นะ ที่ลุงเอาบ้านนี้ไปจำนองกับธนาคารน่ะ ก็เพราะว่า เจ้าพัดน่ะ มันไปติดหนี้การพนันมา
ฮะ
แล้วทางนั้นน่ะ เขาขู่จะทำร้ายมัน ข้าก็เลยต้องเอาที่ตรงเนี้ย ไปจำนองไว้กับแบงค์เพื่อเอาเงินมาใช้หนี้นางพัดมัน
นี่ นี่แกไม่สำนึกหรือรู้สึกผิดบ้างเหรอ แกกับพ่อเนี่ยจะไม่มีบ้านอยู่อยู่แล้ว เพราะถ้าไม่ส่งดอกเดือนนี้นะ เขาจะยึดบ้านเราแล้ว แกลองบอกฉันมาสิ แกจะแก้ปัญหานี้ยังไง
ไม่รู้เว้ยอย่ามาถามจี้มากได้ปะ คนก็กำลังคิดอยู่นี่ไง
คิด คิดอยู่เหรอ ถ้างั้นช่วยคิดหาเงินไปส่งดอกเบี้ยเขาให้ครบแล้วกัน
มายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
สวัสดีครับคุณสักกริน เรื่องที่ผมขอเนี่ย เลื่อนไปอีกสักเดือนหนึ่งได้ไหมครับ
เอ่อ ผมต้องขอโทษคุณลุงจริงๆนะครับ คือทางเราเลื่อนให้ลุงไม่ได้
งั้นก็แสดงว่า บ้านหลังนี้กำลังจะโดนยึดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณลุง ซึ่งตามสัญญาเนี่ย วันนี้คุณลุงต้องย้ายออกจากบ้านภายในวันนี้นะครับ เพราะทางธนาคารเนี่ยได้ขายบ้านหลังนี้ทอดตลาดไปแล้ว ซึ่งก็จะมีคนมาซื้อแล้วเช่นกันครับ
งั้นก็แสดงว่า จะมีคนมาซื้อบ้านหลังนี้แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ถ้าอย่างนั้น แค่นี้ก่อนนะครับ ผมงานยุ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อ นี่คืออะไรอ่ะ คือเรากำลังจะโดนยึดบ้านเหรอพ่อ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
นี่ ถ้าเจ้าบอสมันยังอยู่นะ ก็ว่า มันจึงช่วยอะไรได้แน่นอนนะ
นี่พ่อยังจะไปหวังลมๆแล้งๆกับไอ้คนแบบนั้นอยู่อีกเหรอ พอมันรู้ว่าบ้านเราจะโดนยึดอ่ะ มันคงหนีกลับกรุงเทพไปแล้วมั้งป่านเนี้ย
สวัสดีครับลุง
อืม บอส
ผมกลับไปกรุงเทพจริง แต่ผมกลับไปเพื่อที่จะเอาเงินมาซื้อบ้านหลังนี้นะ
นี่มันอะไรกันอ่ะ ฉันงงไปหมดแล้วนะ
งง งงอะไรเหรอพัด
ก็งง
ฉันนึกไว้แล้ว ว่าการกลับมาบ้านคราวนี้ฉันจะต้องเจอคำดูถูกเหยียดหยามจากญาติพี่น้องด้วยกันเองแน่นอน ฉันก็เลยแต่งตัวโทรมๆทำตัวจนๆ เพื่อจะได้รู้ไง ว่าคนในครอบครัวฉันอะดูถูกฉันยังไงบ้าง
แสแสดงว่า
ฉันยังพูดไม่จบ หัดมีมารยาทบ้างนะเธอ
นี่ก็แสดงว่า บอสซื้อบ้านหลังนี้ไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับลุง
อืม
ผมซื้อบ้านหลังนี้ไว้เพื่อจะตอบแทนบุญคุณลุง ที่ดูแลผมตลอดมา และบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของผมแล้ว ผมจะให้ใครอยู่ หรือไม่ให้ใครอยู่ ก็ได้
ขอบใจมากนะบอส ข้าขอบใจเองจริงๆเลยนี่ นภัสเองไม่รีบขอบคุณพี่เขาซะเหรอฮะ
ไม่เด็ดขาด ฉันจะไม่มีทางขอบคุณคนแบบนี้เด็ดขาด
ถ้างั้นเธอก็เก็บเสื้อผ้าของเธอ แล้วก็ไสหัวออกจากบ้านหลังนี้ไปได้แล้ว
เออ ไม่อยู่ก็ได้วะ
เชิญ
พัด
ออกไป
นภัส
ปล่อยเลยครับลุง เด็กสมัยเนี้ยเดี๋ยวคิดได้เขาก็จะกลับมาเองครับ สภาพแบบนี้ไปไหนได้ไม่ไกลแล้วครับ
ข้าขอบใจเองมากเลยนะ ขอบใจจริงๆเลยบอส
ผมอยากซื้อให้ลุงตั้งนานแล้วครับ